สวัสดีเพื่อนๆสาวก Golden Spatula กันด้วยนะครับ combo ของเราในวันนี้นะฮะเกิดจาก augment นี้นั่นเองนะครับชื่อ augment นะไม่กล้าอ่านนะกลัวอ่านผิดแม่งอ่านโคตรยากเลยนะฮะเอาเป็นว่า augment นี้คือ augment ฮีโร่นะครับฮีโร่ไวเนี่ยนะครับไวที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณนะฮะจะกลายเป็นตำแหน่ง fighter นะครับและการโจมตีของไวเนี่ยนะฮะมีโอกาส drop สมบัติเมื่อสังหารได้ด้วยนะครับและความเสียหายของไวเนี่ยนะครับถ้าเป้าหมายเดี่ยวจะรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนชิ้นส่วน item ของเราที่ใส่ไว้ในทีมนะฮะ แน่นอนนะครับว่าถ้าเราจะเล่น augment นี้เนี่ยเราจะต้องใส่ Y เข้ามาในทีมนะครับ Y คือตัวนี้นะ Y เนี่ย3ดาวแม่งไปเลยนะครับเป็นตัว 2 เหรียญนะครับ Y เป็นตัว 2 เหรียญเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่ reroll ดีที่สุดก็คือช่วงเลเวล6นะครับเราจะเล่น Y กับอะไรถึงจะดีที่สุดนะครับ Y เป็นเผ่า Juggernaut นะครับเราต้องเล่นกับ Juggernaut นะครับ Juggernaut ก็จะมีทางด้านของ Artok นะฮะ Y นะครับ Mondo นะครับ อูเดียนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของ เซตอีกตัวหนึ่งนะครับถ้ามีเซตนะครับอีกหนึ่งตัวที่ควรมาคู่กันเลยนะฮะถ้าเล่นเซตก็คือเจ้านาฟิลินะครับเพราะว่าเซตเนี่ยเป็น Juggernaut บวก Soul Fighter นะครับแล้วนาฟิลิก็เป็น Juggernaut บวก Soul Fighter เช่นกันนะครับมันจะได้ควบคู่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับและถามว่าเล่น6 Juggernaut เล่นกับอะไรถึงจะดีที่สุดนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยฮะน้องนาฮะนาเนี่ยเป็น sniper บวก Luchador นะครับมันจะไป combo เชื่อมกับมอนโดได้ด้วยนะครับมอนโดเป็น Juggernaut กับ Luchador นะฮะใส่ด้านของเจ้า จินมาเพิ่มนะครับ จินเนี่ยเป็นตัวราคา 2 เหรียญนะครับช่วงที่เรา reroll หาวายเนี่ยเราก็อาจจะเจอจิน 3 ดาวด้วยเช่นกันนะครับและแถมเชื่อมกับมอนโดด้วยได้ด้วยนะฮะเพราะมอนโดก็ 2 เหรียญเช่นกันนะครับ3ตัวนี้มีโอกาสที่จะทำ3ดาวได้ค่อนข้างสูงนะครับนาเอาแค่ 2 ดาวพอนะฮะ ตัวอื่นเนี่ยเอาแค่2ดาวพอนะครับ3ดาวแค่ตัว 2 เหรียญพอนะ และถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถตั้งบอร์ดได้นะครับชนะไปเรื่อยๆขึ้นเลเวล9นะครับอีกหนึ่งตัวที่อยากจะให้ลงเลยก็คือวอลลัสนะครับวอลลัสเนี่ยเป็นทางด้านของ sniper บวกเวทนะครับมันจะเป็น combo เชื่อมเป็น3 sniper เพิ่มให้กับจินเก่งขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของวอลลัสเนี่ยก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเล่นคู่กับเวทนะฮะ ในช่วงท้ายเกมนะครับถ้าเพื่อนๆขึ้นมาเลเวล9มีโอกาสเจอ ลีซินเนี่ยนะครับสามารถเอาลีซินมาใส่เพิ่มได้นะครับเพราะตัวของลีซินเนี่ยมันจะมีเผ่า Juggernaut ด้วยนะครับอยู่ไหนวะเผ่า Juggernaut นี่นะครับลีซินเผ่า Juggernaut นะครับ ทำ2ดาวแล้วก็เอาอาร์ทอกออกนะฮะเพราะยังไงลีซินตัว5เหรียญย่อมดีกว่าตัว1เหรียญอยู่แล้วนะครับ ใส่ลีซินเข้ามาเพิ่มนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับบอร์ดของเรานะครับและ item ที่ดีที่สุดนะครับของน้องวายนะครับแน่นอนนะคริ Edge of Night นะครับแล้วก็ Hand of Justice นะฮะ3ชิ้นนี้ดีที่สุดของ Y แล้วนะครับ ส่วนจินนะฮะ ถ้าจะให้แบบดีๆเลยนะฮะของจินก็ครินะครับ กุนซูก็ได้ถ้าไม่มีกุนซูก็ใช้เป็น Giant Last Whisper แล้วแต่เลยนะครับ Striker คริกับStriker เนี่ยเป็นของคู่กันนะควรจะต้องมีนะครับมอนโดนะครับถ้าเราไม่มี Last Whisper นะครับมอนโดควรจะมี Event Chow นะครับ Sunfire ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีตัดฮิวในทีมเลยนะฮะแล้วก็ใส่เป็นกากอยก็ได้นะครับ เซตก็เช่นกันนะครับใส่ของถึกๆให้เซตไปเลยนะครับแบบนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเพื่อนทางบ้านอยากเห็นแล้วว่า combo นี้มันโหดยังไงนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยฮะ ก็เรื่องราวนะครับมันเกิดจาก augment แรกสุดนี้เลยนะครับใน2-1นะครับผมพยายาม reroll ดูว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้างนะฮะและอันตรงกลางนะครับโคตรน่าสนใจนะฮะสำหรับอันตรงกลางนี้นะครับก็คือมันจะ ให้ Y ของเราเนี่ยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะฮะและผมมันมี Y อยู่ใน bench อยู่แล้ว1ตัวนะครับหยิบมาก็เลยกลายเป็น2ตัวค่ะอีก1ตัวจะกลายเป็น2ดาวนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยการหยิบมานะฮะ augment นี้เนี่ยนะครับ skill ติดตัวนะฮะได้รับพลังโจมตี 2% ตามจำนวน component ที่ทีมของคุณสวมใส่นะครับยิ่งใส่ item เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ Y ของเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นเองนะครับและใน เกมนี้เนี่ย Encounter มันเป็นด้านของ Component นะครับมันได้รับ Component เพิ่มมา2ชิ้นนะทำให้ Y ของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมก็เลยใส่ผลปีศาจนะฮะ Max Attack นะครับให้กับ Y ไปเพื่อที่มันจะได้ปั๊ม damage ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับแต่ใน wave แรกนี้นะผมตั้งบอร์ดไม่ทันนะครับก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปนะฮะ เรามาดู augment นี้กันต่อนะครับสำหรับ augment นี้เนี่ยนะครับ Y จะกลายเป็นตำแหน่ง fighter นะครับจากปกติแล้ว Y จะเป็นตัวแท้งใช่ไหมจะกลายเป็น fighter แล้วมีโอกาส drop สมบัติเมื่อสังหารศัตรูได้นะครับ ก็คือเวลา Y ฆ่าศัตรูเนี่ยนะครับมันจะ drop ทอง drop ของ drop อะไรพวกนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างเนี่ย เป้าหมายของ Y ที่โดนโจมตีเนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนะครับตามจำนวนชิ้นส่วน item ที่สวมใส่นะฮะในทีมของคุณนะก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับนี่แต่ความเสียหายของ Y เนี่ยนะครับจะเป็นกายภาพนะ โอกาส 35% ในการ drop สมบัตินี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยตั้งบอร์ดมาเป็น Y บวกกับ Juggernaut มาก่อนเลยนะฮะคือเดี๋ยวเราจะใส่เป็นอาร์ท็อกลงมานะครับถอน Juggernaut ถ้าเล่นกับ Y เล่นเป็น Juggernaut จะดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อาจจะพ่วง combo อื่นมาอีกทีในภายหลังนะฮะแต่ในช่วงต้นเกมเราก็ตั้งบอร์ดมาเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ item ที่ควรจะใส่ให้กับ Y นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Hand of Just นะฮะ ชิ้นนี้สำคัญมากเลย Hand of Just นะครับแล้วก็ไอ้ belt เนี่ยผมรอสแลมกับดาบอีกทีนึงเนาะตอนแรกคิดเอาไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะเปลี่ยน item อีกทีนึง นะฮะผมอยากจะรีบใส่ item ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะมันจะได้เก่งๆต้นเกมมันจะได้ฟาร์ม item เยอะๆนะครับเพราะว่ามัน drop ของไงถ้าเรายิ่งสังหารศัตรูได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งมีโอกาสได้ของเยอะเท่านั้นนะครับ โอ้โหแล้วดูฮะมาเจอกับมาซาฮาที่ตีฟรีอยู่นะครับ ไหวหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปฮะขอต่อยโอ้ไม่ทันฮะ ยังคงแพ้อยู่อย่างต่อเนื่อง2ราวแล้วนะครับพี่วายเรา รอ2ดาวเมื่อไหร่วายผมอ่ะโหดแน่นอน ในช่วงแรกนี่ก็ไม่เป็นไรฮะชิวๆเก็บเงินตามปกติไปนะครับเพราะบอร์ดเรามันยังไม่แข็งไงมันยังไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าเทียบกับบ้านอื่นแล้วอ่ะนะครับแล้วข้อดีของ augment นี้ก็คือตัวของ Y เนี่ยมันไม่มีใครเล่นอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ถ้าเล่นY เนี่ยก็จะเป็น Crystal Gambit ใช่ไหมนะครับ Crystal Gambit เขาก็จะเล่นแค่2ดาวครับส่วนใหญ่เขาไม่ทำ Y 3ดาวกันหรอกนะครับทำให้ augment นี้เนี่ยดีมากๆเลยเพราะเราหา Y 3ดาวได้ไม่ยากนะครับ ผมแนะนำนะถ้าหากว่าไอ้ augment นี้ขึ้นมาหยิบเลย ตานั้นคุณได้แต้มแน่นอน แต้มบวกแน่นอนนะครับเล่น Y กับ Juggernaut อะโหดจัดเลย วิ่งไปเก็บตังค์เห็นไหมเนี่ยมัน drop เงินโคตรเยอะเลยเว้ย wave นี้ได้4เหรียญอะ แบบเงินเยอะจัดอะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ในการต่อสู้นะครับแต่ถ้าวายสังหารได้สักตัว2ตัวเนี่ย drop เงินสักเหรียญ2เหรียญก็คุ้มต่อรอบแล้วนะ ถือว่าเป็น augment ที่เก่งมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะโดน nerf ด้วย เรามาต่อที่ 3.2 นะฮะ augment ที่2ของเรานะครับ แน่นอนนะฮะว่าอันขวาเนี่ยดีสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันได้ component มานะครับทำให้ Y เก่งขึ้นแล้วก็หยิบมาเลยครับผม ใช้เป็นหมัดนะฮะ หมัดนี้ดีที่สุดแล้วนะสามารถสแลมได้หลายอย่างนะครับทั้ง cri แล้วก็ Hand of Judge ก็ได้หรือว่าจะเป็น โอ้ได้เยอะแยะเลยอะ่ะแล้วผมถอดของเลยครับผมใส่ไอเทมที่ดีที่สุดนะฮะของ Y นะก็จะมีcri Even Child ไม่ใช่ Even Child ขออภัย Edge of Night นะครับแล้วก็ Hand of Judge นะฮะ3ชิ้นนี้ดีสุดแล้วนะครับEdge of Night แล้วก็ IE แล้วก็ Hand of Judge เนี่ยแหละดีสุดแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็เริ่ม reroll นะครับตั้งบอร์ดสักหน่อยนะเพื่อให้มันสามารถ ยืนได้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ตั้งบอร์ดมาเป็น Juggernaut บวก Strategist นะครับ Luchador ใช้น้องนาด้วยนะฮะน้องนาติดกับมอนโดนะครับมันก็ช่วย ให้มอนโดของเราถึกขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อมกับจินอีกทีหนึ่ง นี่ ตบสนั่นหวั่นหัวใจนะฮะวายผมโคตรตึง ต่อยตายหมดอะตอนนี้วาย2ดาวด้วย การเงินนะครับอาจจะลดพวบนิดนึงเพราะว่าเราตั้งใจ reroll เพื่อจะตั้งบอร์ดให้ได้ไงนะฮะใน wave 3.2 ไปเนี่ยเพื่อนๆควรจะขึ้นเลเวล6แล้วนะครับแล้วก็รีหาวายให้ได้2ดาวนะครับ โอ้โหแล้วคาม่าออกมาอย่างไวฮะ สังเกตนะผมจะซื้อแต่หมัด2เหรียญนะครับแล้วก็ ค่อยเริ่ม reroll นะครับ ผมเอาวายลงไปเพิ่มนะ เพราะว่าผมไม่ได้จะใช้ไอ้เจ้า จันน่าอยู่แล้วครับนี่ฮะได้จินมาแล้วครับ เราจะใช้จินนะครับเป็นตัว combo นะกับ นา เพราะว่าช่วงที่เรา reroll หาวายเนี่ยนะครับมันเป็นราคา2เหรียญนะฮะจินก็2เหรียญเช่นกันนะครับเราก็ใช้จินเป็น damage ช่วยอีก1ตัวนะครับใน1ทีมเนี่ย combo ที่ดีควรจะมีตัวแบกอย่างน้อย2ตัวนะเป็น carry หลัก carry รองอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามี carry หลักตัวเดียว แล้วบังเอิญว่าโดนล้วงตายไปนี่บอกเลยว่าเหงาแน่ ผมก็เอาจินมาเป็นอีกหนึ่งตัว damage นะครับ ใส่เงินเรื่อยๆฮะไม่ต้องห่วงในเรื่องของการ reroll ครับว่าแบบรีเยอะไปเงินจะหายไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าพี่วายเราจัดให้ครับใส่เงินรัวๆฮะ ผมสแลมเป็นอีเวนต์ชาวใส่ให้ ด้านของมอนโดด้วยนะครับเพื่อที่จะมาลดเกาะให้วายเราต่อยแรงๆนะฮะ แล้วก็ wave นี้นะครับ item ที่น่าสนใจนะฮะ อะไรเอ่ย จริงๆ item วายเราครบแล้วนะตอนนี้เราอยากได้วายตัวนี้นะเพื่อที่จะเอาเกาะนะครับ โอ้ยโดนแย่ง ปาดหน้าหมดเลยครับไม่เป็นไรครับผมใช้เป็นดาบเอาสแลมกับหมัดเป็นคริให้กับจินก็ได้นะ ไว้ไม่มีใครเล่นมันเอาไปทำไมวะเนี่ยโอบิวัน ขอดูบ้านโอบิวันหน่อยโอบิวันน่ะเอาไวไปทำอะไรวะ น่าจะอยากได้เป็น อะไรอะ อ๋อน่าจะอยากได้เกาะนะครับ เขาน่าจะเอาเบลไปผสมกับนี่ไงเป็นเกาะ นะฮะเรากลับมาดูที่บ้านเรานะครับ reroll ต่อฮะจินครับมารัวๆเลยครับ ช่วงที่ reroll หาวายแล้วก็จะเจอจิน3ดาวไปด้วยนะครับนี่ครับผมใส่ item จินให้กลายเป็นคริเลยครับผม แล้วก็รีกันต่ออีกสักหน่อยเจอจินอีกแล้วครับ มอนโดอีกตัวฮะ จินอีกแล้วโอ้โห my god นะครับผมลงนาฟิลี่ไปฮะให้กลายเป็น4 Juggernaut นะครับ ตัวของมอนโดนี่ก็เป็นราคา2เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เรา reroll หามอนโดหาวายหาจินเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เลเวล6นะครับ มัน ตัวพวกนี้มัน3ดาวไปพร้อมๆกันได้อะ โอ้โหแล้ว item ผมออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย เหงาจังแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า item ชิ้นนี้เนี่ยมันคือ item ฟรีนะครับที่ได้มาจากวายฮะเสกมาให้นะ มอนโดควรจะมีอีเวนต์ชาวนะเพราะว่าทีมเราไม่มีเจาะเกาะเลย วายเราจะได้ต่อยหนักๆ warp กันมาที่ wave 4-2 เลยนะครับ wave นี้เนี่ย ผมมองว่าอันขวาน่าจะดีนะฮะเพราะว่าอันขวานี้มัน ให้เงินของเรานะครับให้เงินกับเรามา ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมคิดอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ย วายเราควรจะต้อง3ดาวได้แล้วนะครับ การเงินเรามีปัญหา ถ้าหากว่าเรารีจนหมดเนี่ยนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราเอา augment ด้านขวามาเนี่ย มันจะช่วยให้การเงินของเรากลับมาคงที่ได้อยู่นะครับตัดสินใจหยิบมาเลยฮะแล้วก็เริ่ม reroll กันเลยทีเดียวเชียวครับเพื่อที่จะทำให้วายเป็น3ดาวทีมอนโด3ก่อนใครเพื่อนเลยฮะแต่ก่อนหน้านี้จิน3ไปแล้วนะ แล้ววายครับยังขาดอยู่2ตัวครับอยู่ไหนเอ่ยนะฟินี้ฮะ นะฟินี้เราต้องใช้อยู่แล้วครับวายอยู่ไหนอะ วายเจออีก1ตัว หรือวายครับขาดวายอีก1ตัวครับ ผมรีเลยครับไม่รอช้าโอ้โหโคโมโกะเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วเจอเลยฮะวาย3ดาวครับ ส่วนในเบนซ์ในบอร์ดของผมนี่ก็ สบายๆครับผมเสกเงินรัวๆเห็นไหมถึงแม้ว่าเงินเราจะเหลืออยู่เพียงหลักหน่วยนะครับแต่ว่าด้วย augment อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เงินเราเด้งกลับมาได้นะ econ เราจะไม่เสียนะครับ ผมรีบ reroll ไงเพราะว่า มันเป็น wave 4-2 แล้วอ่ะมันควรจะต้อง Y 3ดาวแล้วนะครับ ถ้ามันช้ากว่านี้มันจะลำบากเอานะฮะเพราะ combo ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ combo ที่ late game เหมือนพวก fast 9อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก่งตั้งแต่ตอนนี้เลยฮะ แล้วเราไฟลุกอยู่ด้วยนะ สวยงามครับตอนนี้ Y 3ดาวแล้วฮะมอนโด3ดาวจิน3ดาวนะครับ item top tier ของทั้ง2ตัวนะไม่ว่าจะเป็น Y หรือว่าจินนะฮะจินนี่ของอย่างโหดเลยนะกุนซูคริแล้วก็ไฟเกอร์เนี่ยถือว่าโหดมากนะฮะมอนโดนะครับยังขาด ตัด heal อยู่นะฮะยังไม่มีนะ มอนโด3ดาวแต่ว่า item ไม่มีเลย นี่ผลปีศาจที่ผมใส่ให้ Y ก็ Max Power ตอนนี้นะครับปัจจุบัน damage ขึ้นไป 34% แล้วนะ ในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเราใส่ตั้งแต่ช่วงต้นเกมมันจะแบบว่า สังหารได้เยอะเก็บ stack ได้ไวนะฮะแต่ว่าจินของเราบางที damage มันแรงเกินนะมันอาจจะแย่ง damage ของ เจ้า Y ไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ จินแม่งดันโหดไง อุ้ย ปากบอกว่าโหดแต่ wave นี้ดูทรงไม่ค่อยจะดีเลย พี่จิน เจออะไรวะเนี่ย โอ้ comp duelist ผมว่า comp duelist เนี่ย ไม่นาน เขาเป็น duelist Juggernaut หรอ รู้แต่ว่า comp เนี่ยถ้าเป็น comp duelist ไอ้เจ้า อูเดียเนี่ยผมบอกเลยว่าอีกไม่นานโดนปรับแน่แม่งเก่งเกินไป โอ้โหในนี้มีวารัสด้วยนะฮะตัวที่ใครๆก็อยากได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องการเกาะนะครับ เกาะสักชิ้นอยู่กับอาคาริไปแล้ว ถ้าคุมก็ได้ โอ้โหผ้าคลุมก็ไม่ได้ต้องเอาหมัดแล้วฮะสแลมเป็นติปโกฟ ติปโกฟก็ยังดีอยู่ โอ้โห โดนแย่งของตัดหน้าหมดเลย บอร์ดเราเลเวล6นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มแบบ ตั้งบอร์ดขึ้นเลเวล8แล้วนะฮะ เพราะ combo ของเรานะครับ มันจะตึงตอนเลเวล8นะ เพราะว่าเราจะเล่น6 Juggernaut นะครับ เราต้องหา ไอ้เจ้าอะไรอะเซตให้ได้ด้วยนะครับ ผม slam เป็นติ๊บโกบเลยนะครับ แล้วก็ใส่ให้กับอาร์ท็อกไปก่อนนะ จินนี่ก็ผมใส่ผลปีศาจเป็น อะไรวะเนี่ย Artistic เหรอ Artistic KO นะครับ ก็ ยิงครั้งที่4 damage จะแรงมากๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสังหารได้ชัวร์ๆ1ตัว เนี่ยเวลาจินยิงครั้งที่4อะ เปี้ยงแรงมากครับ โอ้โหแล้ววาย อ๋อ อันนี้เป็น augment นะที่มันเด้งเงินรัวๆเนี่ย augment เด้งตังค์นะครับ หลังจากสังหาร ดูการเงินผมครับ เด้งขึ้นไป70แล้วฮะเมื่อกี้คือเร็วมากเลยครับ แต่ก็ เราตั้งใจไว้แล้วฮะว่าเราจะต้องรีบขึ้นเลเวล8นะครับ เพราะบอร์ดคนอื่นนี่เขา8กันหมดแล้วนะ เนี่ย8 8นี่ก็อันนี้6อยู่ อันนี้8ต้องรีบนะครับ บ้านนี้บ้านเนี่ย อูเดีย2ดาวเนี่ยโคตรเวอร์เลย อูเดียแอดโหหมากเขาโหดจัดเลยเนี่ย มีรีซินด้วยนะครับ เขาเล่นเป็น Duelist นะ Duelist บวก Juggernaut แล้วก็ใส่ Mighty Mech ด้วยเหรอ Mix and Match ว่ะ ของเรานะครับ เก็บตังค์ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องขึ้นเวล8ไปหาเซตให้เจอ เซตตัวเดียวนะครับ จะเชื่อมทั้ง Juggernaut แล้วก็ Soul Fighter ด้วย เจอกับลูกขนุนนะครับ combo นี้ก็ถือว่าเป็น comp meta อีกหนึ่ง comp เลยนะ ไอ้เจ้าไคสะ กับ Supreme Cell เนี่ย อุ้ยแต่จินผมตีแรงจัดนะ damage แรงกว่าวายอีกอะ 7,700 ครับวาย 6,000 6,800 เลย โอ้จินแม่งแย่งหน้าที่วายหมดเลย เราว้ากันมาที่ 5-2 เลยละกันนะครับ ตอนนี้นะฮะเราขึ้นเลเวล8แล้วครับ ผมต้องเริ่ม reroll หา เซตให้เจอแล้วฮะ อยู่ไหนวะเซตเอ้ย เซตของพี่
Rubbing my
ต้องรีบหาเซตให้เจอนะ เจอแล้วครับ โอเค ลงเซตไปให้กลายเป็น6 Juggernaut นะครับ จากนั้นก็ item cri อีก1ชิ้นใส่ให้กับนาไปนะฮะ สลับเอาติ๊บโกฟใส่ให้เซตนะ item ของนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้วอลลัสอีกทีหนึ่งในตอนท้ายนะครับ อุ้ยบ้านนี้ เดือดจังอะ อ๋อที่1นี่ว่า เดือดจริงเปล่า ขอทีเดียวเปี้ยง2,900รู้เรื่อง Cover Boy พอมเรียบร้อยครับผมโดนกูซะบ้างฮะ บ้านนี้นะครับหลังจากที่เราลง6 Juggernaut เขาเอาเราไม่ลงนะ6 Juggernaut นี่ได้ถึกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมว่า6 Juggernaut ก็ถึกไม่เท่ากับ Protector อยู่ดีนะผมว่าถึกสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น Protector นะ6 Protector ถึกสุดละลองมาก็น่าจะเป็น แบชชั่นป่ะ มีใคร3ดาวเพิ่มวะมีใครสะนี่ครับใครสะ3ดาวบวกกับดาเลียส3ดาวแล้วครับโอ้โหบ้านนี้น่ากลัวมาก เรามาเจอกับนี่ฮะสเวน3ดาวครับ โอ้โหทำไม3ดาวมันง่ายจังเลยแต่ก็ไม่แปลกนะบ้านกูก็3ดาว3ตัว ไปครับผมจินฮะยิงแถวหลังนะครับส่วนแถวหน้าให้วายจัดการนะครับ จินดอกที่4นี่ไส้แตกอ่ะคือต้องตาย1ตัวเวลาจินยิงดอกที่4อ่ะ เปี้ยง 2,600 ครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ damage ไวครับค่อยสมกับ เป็น augment ฮีโร่หน่อยแม่ง damage ต้องที่1ดิวะจะไปแพ้จินได้ยังไง ไหนนี้ครับผมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะ มี spear โชจินนะครับ spear โชจินได้แต่ผมอยากได้เกาะมากกว่านะเพราะมอนโดเราตอนนี้ตัวแห้งเลย อ๋อไปซะแล้ว ก็คงต้องเป็น spear โชจินแล้วแหละ นะครับ spear โชจินเตรียมเอาไว้ให้กับวอลลัสนะ จะอยู่ถึงวอลลัสหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราไฟลุกอยู่อันดับ1ฮะ เราต้องค่อยๆตั้งบอร์ดขึ้นเลเวล9นะครับแล้วก็เป็น reroll หาวอลลัสนะ แต่อูเดียผมยังไม่2ดาวเลยอูเดียนี่หายากจริงนะเพราะว่าไอ้บ้านเนี้ยมันเล่นอูเดียนะครับ กักอูเดียไว้อยู่เนี่ยโอ้จะ3มันนี่หว่าใครอีก2ตัว นะครับ ติดเซตไว้ด้วยนะโอ้ไข่ตัวเดียวละอูเดียเขา โลภมากนะเนี่ยกักไว้หลายตัวเลยอาร์ท็อกด้วย โอ้บ้านนี้ซาการเดียนน่ากลัวอยู่นะเนี่ย ไฟลุกเชียว แล้วเราก็มาเจอกับซาการเดียนที่ไฟลุกนะครับ โอ้จริงเขา damage แน่นจัดเลยนะ จินผมล็อกขอบไปฮะค่อยๆตีครับโอ้โหช้าเหลือเกินจินเอ้ย จินนี่ต่อให้เราใส่ item Attack Speed เพิ่มเท่าไหร่จินก็ยังตีเท่าเดิมนะครับ ความเร็วของจินจะไม่เพิ่มนะฮะโอ้ไม่ไหวแล้วว่ะ โดนซาการเดียนตบได้ยังไง เอาละลำบากลำบนแล้วฮะโดนซาการเดียนตบ ตอนแรกไอเราก็คิดว่าอยู่ตัวแล้วนะชิวๆไม่ฮะ ยังคงมีเว็บที่แพ้อยู่ และ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากขึ้นเลเวล9นะครับอยากได้เซต2ดาวจังเลย เราไม่มีตัดฮิวด้วยนะ แต่รอบนี้มีครับ มีจากตีฟโกฟ วัดใจไป โอ้ บ้านนี้เขาเล่นเป็นมาซาฮาริโลอ่ะโพดิจี้ฮะ โพดิจี้โปรเทคเตอร์2เวท ก็เป็น combo ที่เฟี้ยวนะ แต่ว่าไม่ไหวในยุคนี้อะผมบอกเลย combo ผมจริงๆ ถ้าไม่ได้วายแบกนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ ถ้ามีแค่จินตัวเดียวไม่ไหวนะ แต่วายผมมันเถื่อนนะ แล้ววายแบบ3ดาวอะ วายผมเก็บ stack ไอ้ผลปีศาจมาในช่วงต้นเกมด้วย damage เพิ่ม 49% นะโคตรแรง ตึม ต่อยหมัดหนึ่งก็ตาย1ตัวพี่วายอะ ชุ่มโอ้โหคีโคตรแรงอะ อีกไป1บ้านครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ที่คอมพี่มันโหดเกินไปนะ แต่ผมชอบแอนิเมชัน ปิดของ ตัวจีบีรักมากเลยนะ น่ารักดี เวลาน้องหลับตาอย่างเงี้ย เราเจออูเดีย1ตัวครับ อูเดียหายากเหลือเกินนะ เราเตรียมขึ้นบอร์ดเลเวล9แล้วครับ โอ้ ผมว่าบ้านนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว ใครสะ เขาใส่ผลอะไรอะ Attack โอ้โห อันนี้คือได้รับพลังโจมตี 5% ได้รับเพิ่ม 30% จากทุกๆแรง หากได้รับสถานะสุดพิเศษ สถานะ โอ้โห อันนี้แม่งเหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะเขาเรียกอะไรอะ execute อะโคตรแรงเลยนะ น่ากลัวเนี่ยบ้านเนี้ย แต่บ้านเราก็ ไม่ธรรมดานะครับ ผมปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวล9ยังครับ ปล่อยไว้ก่อน ใส่ไอเทมให้มอนโดฮะ เอาถึกๆไปเลย น่าจะเป็น บัมเบิลเวทน่าจะดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าทีมของคนอื่นนี่ส่วนใหญ่เขาเป็นคริกันนะครับ เอาต้านคริมาใส่ให้ มอนโดเพิ่มจะดีกว่านะครับ นี่ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ความเสียหายลดลงนะ เมื่อถูกความ มันเกาะไว้กันคริอ่ะนะครับ ไอชิ้นเนี้ย ของดีนะ แล้วมาเจอกับบ้านนี้ฮะ Hover by Tom ที่ต้นเกมเขาทำเราไว้นะ กูจำได้แม่นเลย ไม่ไง1เม็ด รับ damage ของจินเม็ดที่4ได้ด้วยเว้ย โอ้ยไหวปะวะ วิเหมือนจะไม่ ไหว เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยผัดกันขึ้นผัดกันลงฮะ แต่ตอนนี้ผมเวล9แล้วครับ รีหาวรัสเลยฮะ หมากตัวสุดท้ายของเรา ต้องรีบครับ อยู่ไหน อ้าว แล้วเจอแล้วไง วรัสครับผม ลงวรัสไปเป็น3 sniper นะครับ แล้วก็บวกเวทด้วยนะ ก็ตอนนี้ต้องยก item นะครับ ให้กับวรัสเลยฮะ ใส่ให้เป็น เปียโชจิน กับ ตอนนี้รีก่อนได้เซตมาตัวหนึ่ง โอเค เซตยังไม่2ดาวครับ ยัด item ให้กับวอลลัสเลยฮะ เปียโชจินกับคริ ผมอยากได้วอลลัส2ดาวเลยถ้าวอลลัส2ดาว damage มันจะอลังกว่านี้อีกฮะ รอบนี้มาเจอกับด้านของ ซากาเดียนโอ้โหไม่ไหวเหรอ อุ้ยแย่แล้วครับ โดนอีกแล้ว16โอ้ยจุกจัดๆเลือดเหลือ18แล้วฮะ
Stand and fight.
ผมต้องรีบหา2ดาวเพิ่มนะครับกูเดียก็ยังไม่2นะ เอาหน่อยเว้ย วอลลัสมาอีก1ตัวครับ ขาดอีกตัวเดียว2ดาวถ้า2ดาวผมว่า เฟี้ยวเลยอ่ะ ทำไมเจอบ่อยจังเลยเลียวหน้า อูเดีย2ดาวแล้วครับ ขอเซตหน่อยเซต1ตัวไป เซตไปเร็ว นั่นแหละ เซต2ดาว สวยครับ ขาดวอลลัส1ตัวนะฮะแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนอาร์ท็อกออกใช้รีซินแทนได้นะรีซินใส่ Juggernaut ได้ แล้วเรามาเจอกับบ้านนี้นะครับ ไหวปะ ไหวไหมยิงหน่อยเปี้ยงอุ้ยไม่ไหวว่ะ อุ้ยบ้านนี้เรากลัวมันมาแล้วครับ อ๋อ โดนเข้าไปอีก14เลือดเหลือ4แล้ว สู้ไม่ได้นั่นมันจินนี่ แต่ว่า เอ้ยไม่ใช่จินขออภัยมันชื่อลีซิน ตอนนี้ผมต้องรีบเอา red buff แล้วครับลำบากมากฮะทีมผมไม่มีตัด heal ไง หยิบเป็นโคโมโกะมาที่ติด red buff นะเอามาตัด heal สักหน่อย ได้ลีซินมาครับเดี๋ยวใส่ลีซินเป็น Juggernaut แทนอาร์ท็อก เอาอาร์ท็อกออก ใส่ลีซินแทนนะครับ แล้วก็เอา รีหาวอลลัสอีกหนึ่งตัว ไม่เจอเลย red buff ใส่วอลลัสเลยฮะเราต้องมีตัด heal นะไม่งั้นลำบาก ลีซินเป็นได้หลายเผ่านะไม่ว่าจะเป็น Duelist Juggernaut หรือว่าExecutioner ก็ได้นะครับ นี่ผมสับหมากนะย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับ เรามาเจอกับบ้านนี้ฮะโอ้โหแน่นครับ เลือดเหลือ9กับเลือดเหลือ4ต้องมาจ้ากันนะฮะ ยิงครับแต่รอบนี้ผมมีตัดฮิวฮะชีวิตก็อาจจะดูดีขึ้นมานิดนึง ไหวไหม เอ้ยเหมือนจะไหวว่าโอ้โหเม็ดนี้เม็ดเดียวเท่านั้นจอดครับ แรงจัดๆฮะยังสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ โอ้โหเดือดอยู่นะเอ้ยเหลือ2คนสุดท้ายว่ะ เอาละครับอย่างน้อยกูว่าที่2อ่ะถ้ากูแพ้อ่ะ วรัตผมไม่ยอม2ดาวอ่ะโอ้โหเสียดายว่ะหาไม่เจอ หมดแล้ว วรัตไม่2ดาว ดูครับว่าบ้านเขาตั้งบอร์ดยังไงนะฮะ ถ้าจะให้ดีผมควรจะต้อง สับเอาตัว damage ผมไปไว้ฝั่งขวานะฮะเพื่อที่จะทลายฝั่งขวาเขาให้แตกก่อนแล้วค่อยเข้าไปยิงตรงนี้นะไม่งั้นเรายิงตรงนี้ติดนานเลยอะกว่าจะเข้าไปได้อะ โอเคสับครับย้ายเอามาไว้ฝั่งขวาให้หมดฮะ จะไหวหรือเปล่าครับผม ผมเอามอนโดไปยืนค้ำนะครับเพื่อให้ ตัวอย่าง โอ้ยมันโดดแรงจังวะ พยายามยิงครับซอยไป โอ้ยไวเอ็ดออฟไนท์แตกไปแล้วโอ้ย เชื่อดาเลียสมันโหดจัดเลยอ่ะ โอ้ไม่ไหวว่ะ นี่ขนาดตั้งบอร์ดแบบว่า ได้เปรียบแล้วนะ ยังไม่ไหวเลยครับผมได้ที่2มาครอบครองนะกับ combo นี้6 Juggernaut นะครับแล้วก็ Y เป็นAugment Hero นะครับ ใช้จินเป็นตัวช่วยแบกนะฮะ combo นี้ ก็ถือว่าได้แต้มนะครับได้แต้มก็ถือว่า complete แล้วนะฮะ very good ครับ
Fearless.